ไทยกับลาวต่างกันตรงไหน ทั้งที่เป็นประเทศติดกัน แต่นักท่องเที่ยวไม่มาลาว แต่ไปไทยในปี 2024 นักท่องเที่ยวมาประเทศไทย 16 ล้านคน ไปเวียดนาม 6 ล้านคน แต่มาลาวแค่ 1 ล้านคน ลาวสู้ไทยไม่ได้ตรงไหน สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Paduern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Paduern Channel เนาะ สภาลาวอภิปรายว่าทำไมนักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวประเทศลาว แต่กลับไปเที่ยวประเทศไทยมากมาย ทั้งๆที่ประเทศติดกัน แต่เขาไม่มาลาว แต่ประเทศไทยในปี 24 เนี่ย แค่ครึ่งปีมีนักท่องเที่ยวมาถึง 16 ล้านคนแล้ว แต่ลาวแค่ 1 ล้านคน แตกต่างกันมากมาย เราไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนเลยนะคะ ว่าเขาอภิปรายกันอย่างไรนะคะ ในสภาลาวค่ะ
เข้าประเทศไทย 5 เดือนทำอิดนี่ เขาเจ้าปี 2024 นี่มี 16 ล้านกว่าคน มาเบิ่งเวียดนามบัดนี้ที่ว่าอยู่ใกล้เฮา 4 เดือนทำอิดเขาเจ้ามี 6 ล้านกว่าคน เป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศ แต่ว่าลาวเฮานี่มีเพียง 1 ล้าน ทั้งๆที่ประเทศมันอยู่ใกล้กัน เป็นหยังเขาเจ้าบ่มาลาวเฮา
ຮຽນທ່ານປະທານ, ຂ້າພະເຈົ້າ ວາລີ ເວດສະພົງ ສະມາຊິກສະພາເຂດ 1 ນະຄອນຫຼວງ ຂໍເປັນລັກສະນະແລກປ່ຽນເນາະ. ເນື່ອງຈາກວ່າທ່ານລັດຖະມົນຕີໄດ້ບອກວ່າມັນມີແປດກິດຈະການທີ່ເຮົາເປັນທ່າແຮງທີ່ພວກເຮົາພະຍາຍາມເລັງໃສ່ຫັ້ນ, ບໍ່ວ່າຊິເປັນການປຸງແຕ່ງອາຫານ, ເຄື່ອງດື່ມ, ໂຮງງານຕ່າງໆ ແບບນີ້ຫັ້ນ. ຂ້າພະເຈົ້າຢາກໃຫ້ເປັນລັກສະນະແລກປ່ຽນເນາະ. ອັນນີ້ມັນຕິດພັນກັບນະໂຍບາຍ ຫຼືວ່າໂຕ ໂດຍສະເພາະແມ່ນກົດໝາຍສົ່ງເສີມການລົງທຶນ ມັນຕ້ອງລິງກັນກັບສິ່ງທີ່ເຮົາຄິດວ່າມັນເປັນທ່າແຮງເນາະ. ຕົວທີສອງມານີ້ແມ່ນ ປາກົດວ່າພາກລົງທຶນເອກະຊົນນີ້ທີ່ຜ່ານມານີ້ຫຼຸດລົງ ຫຼຸດລົງ ຫຼຸດລົງ ເພາະວ່າຜ່ານມານີ້ເຮົາອາໄສເສດຖະກິດຂອງພວກເຮົານີ້ ເວົ້າແທ້ໆ ອາໄສການລົງທຶນຈາກພາກເອກະຊົນນີ້ເປັນເປີເຊັນຫຼາຍກັບທັງ FDI ພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ. FDI ນີ້ແມ່ນລົງທຶນຕ່າງປະເທດ ແລະ ບັນຫາລົງທຶນພາຍໃນຄືກັນ. ແຕ່ວ່າຢາກແລກປ່ຽນແບບນີ້ທ່ານປະທານ ເພາະວ່າຊິເຮັດກົດໝາຍສົ່ງເສີມການລົງທຶນດີສ່ຳໃດ ໃຫ້ tax ຫຼືວ່າໃຫ້ພາສີ ຫຼືວ່າໃຫ້ນະໂຍບາຍພາສີຫຼາຍສ່ຳໃດນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ມາ ເພາະວ່າກໍໄດ້ແລກປ່ຽນກັບນັກລົງທຶນໃຫຍ່ໆຫຼາຍ ຖ້າຕາບໃດທີ່ການເງິນເຮົາບໍ່ມີສະຖຽນລະພາບ. ເພາະສະນັ້ນຢາກໃຫ້ແຕ່ລະກະຊວງນີ້ໄດ້ເຮັດວຽກນຳກັນບໍ່ໃນກໍລະນີແບບນີ້ນະ. ອັນນີ້ແມ່ນສຳຄັນທີ່ສຸດແມ່ນເລື່ອງສະຖຽນລະພາບທາງດ້ານການເງິນ. ຖ້າວ່າເຮົາຍັງບໍ່ສາມາດເຮັດໂຕນີ້ໄດ້ນີ້ ເຮົາຊິດຶງແນວໃດ ເຮົາຊິໃຫ້ 100 ປີ 50 ປີ ກໍຍາກທີ່ເຂົາເຈົ້າຈະມາເນາະ. ເຈົ້າ ຂໍຂອບໃຈທ່ານປະທານ.
ประเทศลาวกับประเทศไทยอยู่ติดกันแค่เนี้ย ทำไมนักท่องเที่ยวไม่ไปประเทศลาว แต่ทำไมนักท่องเที่ยวถึงอยู่แต่ประเทศไทย แค่ครึ่งปีแรก นักท่องเที่ยวก็มาประเทศไทยถึง 16 ล้านคนแล้ว แล้วก็ไปเวียดนามถึง 6 ล้านคน แต่ประเทศลาวมีแค่ 1 ล้านคนเท่านั้น มันแตกต่างกันมาก ประเทศลาวไม่ดีตรงไหน ทำไมสู้ประเทศไทยไม่ได้ อันนี้เนี่ยขอบอกนะคะ อันนี้ขอพูดแค่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเนาะนะคะ คือฝรั่งเนี่ยเขามาเที่ยวไทยเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการก็คือความสะดวกสบายนะคะ ความปลอดภัย คือฝรั่งน่ะ เวลาเขามาเที่ยวเนี่ย เขาก็อยากจะเดินเที่ยว เดินดูไปเรื่อยๆ ว่าตรงไหนมีอะไรบ้าง ที่เที่ยวหรือว่าอาหาร แล้วเวลาฝรั่งมาเที่ยวเนี่ย เขาก็ไม่ได้เอารถมาด้วยนะคะ สิ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็คือ หนึ่ง ปั่นจักรยานเที่ยวรอบๆ เมือง หรือว่าเดินชมวิวรอบๆ เมืองอะไรอย่างนี้ เช่ารถมอเตอร์ไซค์เที่ยวขับไปเรื่อยๆ ตรงไหนมีที่เที่ยวก็แวะตรงนั้น นั่นคือนิสัยของฝรั่งนะคะ เมื่อเขามาแล้ว เขาก็อยากจะเที่ยวแบบปลอดภัยแล้วก็สนุก คือความประหยัดของเขาเนี่ยก็ต้องมาก่อนด้วยเหมือนกันเนาะนะคะ ไม่ใช่ว่าเขามาแล้วเขาจะฟุ่มเฟือยอะไรอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ยเมื่อเขาก็ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ ถนนหนทางอ่ะก็ต้องสะดวกสบายด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่หลุมแต่บ่อ เขามาเที่ยวนะคะ ต่างประเทศน่ะไม่ได้เป็นดาวอังคารนะ เขาไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เขาไม่ได้ไปเที่ยวดาวอังคาร ต่างชาติอ่ะก่อนที่เขาจะมา เขาก็ต้องศึกษาแล้วอะว่าไปประเทศไหนที่ดีกว่ากัน ความสะดวก ความปลอดภัย ซึ่งเขาก็เห็นแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมมาก ทั้งรถไฟ รถ BTS แท็กซี่ แกร็บ หรือว่าจะไปทางไหน จะไปแบบไหน ไทยมีให้เลือกทุกทาง นั่นคือความสะดวกความปลอดภัยของเขาเลยนะคะ นั่งรถชมความงามสองข้างทางก็เพลินไปอีกแบบนะคะ และที่สำคัญรถตุ๊กๆ จ้า รถตุ๊กๆ ของไทยเราเนี่ยต่างชาติชอบมากเลย แล้วก็ต้องการที่จะมาสัมผัสกับสิ่งนี้โดยตรงเลยนะคะ บางคนน่ะถึงกับซื้อรถตุ๊กๆ โมเดลเนี่ยกลับไปบ้านด้วยเลยก็มีนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ความปลอดภัยประเทศไทยเนี่ยเรามีความปลอดภัยสูงมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหมอเก่งๆ เครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย โรงพยาบาลที่ทันสมัย รถพยาบาลก็พร้อมสแตนด์บายอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วแบบเนี้ยก็ ต้องถามเลยว่าทำไมประเทศไทยถึงมีนักท่องเที่ยวปีละหลายหลายล้านคนนะคะ ความแตกต่างเราก็เห็นกันอยู่ว่าลาวกับไทยอะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ท่องเที่ยวไทยอะแซงหน้าประเทศลาวอะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ แต่ถ้าประเทศลาวแซงหน้าประเทศไทยสิเป็นเรื่องแปลกแน่นอนนะคะ ค่าครองชีพล่ะในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นตามโรงแรม หรือว่าตามร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ ยิ่งทางร้านอาหารเนี่ยเขาก็มีราคาติดไว้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ร้านนี้จะขายอะไร หรือว่าร้านนี้มีอะไรขายราคาแบบไหนนะคะ ถึงว่าสำหรับคนไทยก็ตามนะคะ บางครั้งนะอาจจะแพงไปหน่อยก็จริงนะคะสำหรับคนไทยนะคะ แต่ถ้าเทียบกับเงินของทางบ้านฝรั่งหรือว่าทางนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยทางเงินของกินหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ อาหารทางบ้านเราเมืองไทยเนี่ยก็ยังถูกกว่าอยู่ดีเนาะนะคะ อาหารก็อร่อยนะคะ อาหารไทยนี่ขึ้นชื่อรือชาในต่างประเทศเลยนะคะ หน้าตาก็น่ากินทุกอย่างนะคะ การบริการก็ดี การเอาใจลูกค้าก็เป็นเยี่ยมนะคะ ให้การเป็นกันเองกับลูกค้า พูดจาก็ไพเราะเสนาะหู ไม่ใช่ลูกค้าถาม พอไม่ซื้อก็พูดกระแทกแดกดันกระทบกระทั่งอย่างที่เป็นข่าวไปแล้วนั้นนะคะ ในประเทศลาวที่มียูทูบเบอร์คนไทยคนหนึ่งไปเที่ยว แค่ไปถามเท่านั้นแหละแต่ไม่ได้ซื้อกลับไปซื้อของร้านข้างๆ อุ้ยแม่ค้าโกรธจนพูดจากระทบกระทั่งแดกดันเอานะคะ นี่แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยจะให้เขาไปเที่ยวประเทศลาวนะเป็นเรื่องแปลกมากๆเลยนะคะ เพราะความเป็นมิตรไมตรีนะไม่มีคนไทยเราเนี่ยนะคะ พอต่างชาติถามอะไรหรือขอความช่วยเหลืออะไรมานะคะ คนไทยจะรีบช่วยเขาแล้วก็แอบภูมิใจตัวเองว่าเราได้ทำให้คนต่างชาติเกิดความอบอุ่นใจ ถ้าประเทศลาวต้องการให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอย่างประเทศไทยแล้ว แล้วก็ประเทศลาวต้องปรับปรุงอีกมากมาย ต้องทำทุกอย่างไม่จำเป็นต้องดีเลิศแต่ความสะดวกสบาย ความเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว การเอาใจใส่ดูแลถนนหนทาง ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยให้เขาได้เกิดความประทับใจ ให้การเป็นกันเองเหมือนกับคนในบ้านของเราเองนะคะ ไม่ใช่ว่าพอนักท่องเที่ยวไป พอมองเห็นหน้าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องรีบขึ้นราคาของแม่ค้าก็รีบหน้าบูดหน้างอทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ นั่นแหละสิ่งที่นักท่องเที่ยวไม่ชอบแล้วก็ไม่อยากที่จะไปประเทศลาว นั่นก็คือตรงนี้นะคะ หลายๆคนถ้าเป็นคนไทยที่เคยไปเที่ยวประเทศลาวแล้วเราก็คงจะตอบกันได้ดีว่าทำไมประเทศไทย ถึงมีนักท่องเที่ยวมามากกว่าประเทศลาว แล้วทำไมนักท่องเที่ยวไม่ไปประเทศลาว ก็เพราะเหตุแบบนี้หรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ สวัสดีค่ะ